โจนะครับ ถ้าถามว่าผมเป็นใครนะครับ ผมชื่อแสงจ้านะแล้ววันนี้ว่าผมจะมารีวิว กันดั้มนะครับ Wing Zero Custom E W นะฮะ โอเค ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ยังไม่ได้ใส่ backpack นะฮะ เพิ่งต่อเสร็จเมื่อวานนะฮะแปะสติกเกอร์เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ตัดเส้นนะฮะ ดูกันนะ แต่ detail ด้านหลังนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโดยเฉพาะ ตรงส่วนขานะครับเพราะว่า มันจะ เอ่อ มันจะไม่มี ชิ้นส่วนตรงด้านเนี้ย ของตรงนี้ไว้ เหมือนกับเป็นพวก เอช ดี นะฮะ ก็ตรงนี้ด้วย จะไม่ค่อยมี detail สักเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังนี้ ไม่มี detail เลยก็ว่าได้นะฮะ โอเคนะครับ แขนนี้ก็ขยับได้เหมือนปกติเลยนะฮะ หมุน แล้วก็โอ้โห ตรงนี้นะฮะ ตรงแขนเนี่ยจะหลุดออกมาง่ายมาก เนี่ยตรงเนี้ย จะชอบหลุดออกมานะของผมนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ตัวหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ ส่วนหัวนี่ของผมนี่แบบ อืมอะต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 ะ ดูสิ อืม หมุนคล่องแคล่วว่องไวมาก มากมากนะครับ โอเค ขานี้ก็ใต้ขา ก็มี detail อยู่บ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อไปครับอาวุธครับ อาวุธมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือ ปืนนะฮะ ตัวตรงนี้อย่าสนใจนะฮะผมทำ แบบ อยากขึ้นมานิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มีแค่ปืนเดียวนะฮะ แต่บางคนที่เคยเล่น เอ่อ เอช จี มาแล้วนะครับ ที่เป็น อิชิโร่นะฮะ ไอตรงเนี้ยสามารถแยกออกมาเป็นสองปืนได้นะ ไอตรงเนี้ยแยกมาสองปืนได้ แต่อันนี้ทำไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้เลย สติกเกอร์ไม่มี อาจจะดูไม่ชัดนะครับ เพราะว่า กล้องนี้ แย่กว่ากล้องอื่นๆอีกนะฮะ โอเค ต่อไป จะมารีวิวตรงส่วน เอ่อ backpack นะฮะ ตัวนี้นั่นเอง ก็คือ ก็โอเคเลยนะ ตรงนี้นะครับสามารถ ถอดออกมาได้ อือ อ่า ซึ่งถอดมาแล้วนะฮะ เอ่อ มันจะเอาไป ใส่ตรงนี้นะครับ จะมี เนี่ย จะมีตรงนี้ ตรงนี้อยู่ นะครับ ให้เราเอาตรงเนี้ย นะครับ มาเสียบกับไปตรงรู ตรงรู นี้นะครับ เสียบเข้าไปจะได้เป็นอย่างนี้ นะครับผมจะทำสองด้านเลย ผมชอบนะฮะ อ่าฮะโอเค ต่อไปนะฮะตรงนี้ก็หมุนหมุนได้ปกติไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะจบแล้วนะครับต่อไปนะภาพรวมเวลาประกอบหมดทั้งตัวและใส่อาวุธ ครับ นี่ฮะกับภาพรวมที่ใส่ หมดเรียบร้อย แต่จะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปสั้นๆนะสี่นาทีห้านาทีนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับและคลิปต่อไปนี้ครับผมจะรีวิวตัวนี้นะฮะ Exia นะฮะ กันดั้ม Exia โอเคนะครับเจอกันนะครับตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปนะครับตอนนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ